กลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้งสำหรับวันนี้เราจะพาไปพบกับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดในปี 2026 อย่าง Gumpert รุ่นใหม่ล่าสุดในสีชมพูที่บอกเลยว่าโดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ใครที่เป็นสายสปอร์ตพันธุ์แท้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากภายนอกกันก่อนสีชมพูที่ใช้ในรุ่นนี้ไม่ใช่ชมพูธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเฉดชมพูเมทัลลิกที่มีประกายเล็กๆ ในเนื้อสีเมื่อกระทบแสงจะให้มิติที่เปล่งประกายแบบพรีเมียม ตัวถังถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เต็มรูปแบบ เส้นสายทุกส่วนถูกคำนวณมาเพื่อให้ลดแรงต้านลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านหน้ารถมีไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนให้ระบบเบรกและเครื่องยนต์ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำด้านตัดกับสีตัวถังได้อย่างลงตัว ล้อแม็กอัลลอยขนาด 21 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิเชลินทำให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ขณะที่ด้านท้ายรถจะเห็นชุดไฟท้ายแบบเส้นเล็กแนวนอนเรียวยาวพร้อมดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเสริมแรงกดท้ายให้กับรถในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง และแน่นอนว่าท่อไอเสียแบบไทเทเนียมคู่ที่ให้เสียงคำรามอันทรงพลัง ไม่ว่าใครได้ยินก็ต้องเหลียวมอง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความล้ำสมัยและความหรูหราในแบบรถซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ เบาะนั่งทรง bucket seat หุ้มด้วยหนัง Alcantara สีดำแต่งด้ายชมพูตัดกับตัวถังภายนอกได้อย่างลงตัว คอนโซลกลางออกแบบให้เรียบหรูพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.9 นิ้วที่รวมทุกฟังก์ชันไว้ในจอเดียว พวงมาลัยแบบ flat bottom หุ้มด้วยหนังแท้และ Alcantara มีปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่และ paddle shift หลังพวงมาลัยที่ให้สัมผัสแบบรถแข่ง ที่นั่งทั้งสองฝั่งสามารถปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang & Olufsen มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงถึง 12 จุดให้ประสบการณ์ฟังเพลงระดับโรงละคร ขยับมาดูที่สมรรถนะกันบ้าง Gumpert 2026 รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.2 ลิตร twin turbo ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 780 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 890 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 8 สปีดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ทำให้สามารถออกตัวจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.8 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Track ก็ให้ความมั่นใจและเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ระบบเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกทั้ง 4 ล้อพร้อมคาลิเปอร์แบบ 6 pot จาก Brembo ช่วยหยุดรถได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูง ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็มีมาให้แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถ ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา และ Cruise Control แบบ Adaptive ที่สามารถชะลอและเร่งความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้า เรื่องราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับซูเปอร์คาร์ high-end โดย Gumpert 2026 สีชมพูคันนี้มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 28 ล้านบาทหากรวมชุดแต่งพิเศษ สีตัวถังแบบพรีเมียม และออปชั่นเสริมเต็มระบบอาจพุ่งไปแตะ 32-35 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Gumpert และชื่นชอบรถซูเปอร์คาร์ดีไซน์ล้ำ สมรรถนะสูงและไม่เหมือนใครรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปี 2026 เลยก็ว่าได้ด้วยดีไซน์ที่แปลกใหม่สีตัวถังที่ไม่เหมือนใคร และพลังเครื่องยนต์ที่ดุดันแบบรถแข่ง ทุกองค์ประกอบถูกสร้างมาเพื่อผู้ขับที่ต้องการความแตกต่างและความเร้าใจในทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง กลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้งสำหรับวันนี้เราจะพาไปพบกับรถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดในปี 2026 อย่าง Gumpert รุ่นใหม่ล่าสุดในสีชมพูที่บอกเลยว่าโดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ใครที่เป็นสายสปอร์ตพันธุ์แท้ห้ามพลาดเด็ดขาด เริ่มจากภายนอกกันก่อนสีชมพูที่ใช้ในรุ่นนี้ไม่ใช่ชมพูธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเฉดชมพูเมทัลลิกที่มีประกายเล็กๆ ในเนื้อสีเมื่อกระทบแสงจะให้มิติที่เปล่งประกายแบบพรีเมียม ตัวถังถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เต็มรูปแบบ เส้นสายทุกส่วนถูกคำนวณมาเพื่อให้ลดแรงต้านลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านหน้ารถมีไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายความร้อนให้ระบบเบรกและเครื่องยนต์ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำด้านตัดกับสีตัวถังได้อย่างลงตัว ล้อแม็กอัลลอยขนาด 21 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงจากมิชลินทำให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นใจ ขณะที่ด้านท้ายรถจะเห็นชุดไฟท้ายแบบเส้น LED แนวนอนเรียวยาวพร้อมดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเสริมแรงกดท้ายให้กับรถในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง และแน่นอนว่าท่อไอเสียแบบไทเทเนียมคู่ที่ให้เสียงคำรามอันทรงพลัง ไม่ว่าใครได้ยินก็ต้องเหลียวมอง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความล้ำสมัยและความหรูหราในแบบรถซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ เบาะนั่งทรง bucket seat ห่อหุ้มด้วยหนัง Alcantara สีดำแต่งด้ายชมพูตัดกับตัวถังภายนอกได้อย่างลงตัว คอนโซลกลางออกแบบให้เรียบ